ครับสวัสดีทักทาย ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้มารอตลาดตะลีครับอยู่บ้านหน่วยฝ่ายครับ อำเภอตะการครับ วันเสาร์ที่เจ็ดเนาะ กันยาครับ อ้าวผู้สาวได้หยังวะเนี่ยมากับยายบ่
เออ ถ้ามันมาซื้อรองเท้า
ได้หยังแม่ เอ้ย ขออนุญาตเด้อ
เออ
<laughs> มารอตลาดตะลีครับอ่าทุกคนทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เบิ่งของปลาของแปลกเนาะของอีสานบ้านเฮาครับ ไปกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับที่เขามารับชมรับฟังเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ มาครับมาครับ ของปลาของแปลกครับบ้านเฮา อำเภอตะการครับจังหวัดอุบลครับ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งของปลาของกินอีสานบ้านเฮานี่ละ ทางช่องข้าเองยังไงครับขอบคุณครับที่เขามารับชมเนาะ
โอ้ยบอกเสียงจักไปใส่เนาะ
ครบครับครบ โอ้ผักกระแยง
อ่า
พร้อมเสิร์ฟ
ได้เราบอกกบป่า
อันนี้กะหรี่ปั๊บครับกะหรี่ปั๊บ
แล้วแต่
โอ้ปลาสด
แต่ว่ามันบ่ได้
ของปลาของแปลกหอยก็มีครับผักกระแยง หมากปู ผลไม้ก็มีครับผลไม้ สายปีกกับทั้งนี้สายปีก อ๋อรอตลาดตะลีฮะ โอ้ป่า ป่าสวายยักษ์ น้ำท่วมพี่น้องเอ้ย ลูกป่าพันป่าครับทางนี้ครับ โซนลูกป่าพันป่าครับ โอ้ของป่าครับ นี่น่าโอ้
จะตีหลายนอน
ก่อยก็มีบ่ เรื่องก่อยแล้วเนาะโอ้ยมัน ของป่าของ ข้อหมูย่างข้อหมูย่าง